ยกจบรอไว้เลยนะครับหลวงตามาแล้วนะครับ ใส่แมสให้เรียบร้อยนะครับท่านใดที่ใส่หมวกให้ถอดหมวกออกด้วยนะครับท่านใดที่ใส่หมวกถอดหมวกออกด้วยนะครับ
อันนี้ชาวบ้านบางสะแกครับ ตรงบริเวณหน้าวัดบางสะแก มารอระถวาย น้ำเครื่องดื่มนะฮะ อ่าเดี๋ยวหลวงตามาถึงแล้วครับหลวงตาใกล้มาถึงแล้ว นี่ฮะ เดินมาถึงทางโค้งแล้วครับนะฮะ อ่าหลวงตาเข้ามาแล้ว อ่าอย่าลืมนะสี่คนสี่ subscriber
ยกน้ำยกนมรอเลยครับ ยกน้ำรอครับ ไม่ต้องยื่นออกมาครับนั่งตรงๆครับนั่งตรงๆ
โอเคนะไปก่อนนะ
พวงมาลัยเอาไปห้อยรถห้อยบ้านเลยตามยากครับ
นี่บริเวณ ถึงหน้าวัดบางสะแกแล้วนะครับ หลวงตาเริ่มเดินธุดงค์มาถึง
จับจับจับด้วยจับด้วย
ยกเลยครับ ยกยกน้ำครับยกน้ำ
นั่งตรงๆครับนั่งตรงๆไม่กวาดทั้งไหวนะครับ ไม่กวาดไม่ตรง
ยกได้ยกครับยกไม่ได้ซ้อนๆนะครับยกเลยครับยกสูงๆเลย
ยกขึ้นมาครับยกขึ้นมา
ยกถวายเลยครับ
นั่งตรงๆครับนั่งตรงๆ
อ่ายกเลยยกน้ำเลยยกน้ำถวายเลยยกสูงๆครับยกเลยครับป้ายกเลยป้าจับเลยป้า
ยกครับยกขึ้นมา ยกครับยกยกขึ้นมาครับยกขึ้นมาครับ
นี่ครับนะตรงนี้ก็อยู่ในตำบลบางตะเคียนอยู่นะครับนะฮะหมู่บ้านนี้ก็เป็นบ้านบางสะแกวัดบางสะแกก็อยู่ หัวมุมตรงนี้ฮะนี่ปากทางเข้าวัด อารมณ์ราชนะฮะ อารมณ์ราษฎรเนาะ อ่าตำบลบ้านกุ่ม นะฮะอำเภอสองพี่น้องจังหวัด สุพรรณบุรีแต่ว่าวัด บางสะแกอยู่ตรงนู้นนะฮะถัดไปจากทางเข้าตรงนี้นะฮะ ยกยกครับยกเลยถวายถวาย
ยกของขึ้นถวายเลยครับยกของขึ้นถวายเลยครับยกไม่ไหวจับไว้นะครับ ยกไม่ไหวแล้วครับก็จับร้อนแล้วครับ ยกครับยกครับคุณยาย นั่งตรงๆครับนั่งตัวตรงๆเลยนะครับจับไว้ครับอันนี้จับไว้
จับถวายด้วยจับถวายด้วย
จับน้ำด้วยครับ